เราเชื่อว่าสิ่งเล็กๆทุกสิ่งในชีวิต คือความบอบบาง ละเอียดอ่อน ควรค่าแก่การใส่ใจดูแล จะดีแค่ไหน หากมีใครสักคนมาคอยดูแลพื้นที่ความสุขให้กับครอบครัว และคนที่คุณรักอย่างพิถีพิถัน J D.pools บริษัทสระว่ายน้ำมาตรฐานระดับโลก ให้ความสำคัญในเรื่องรายละเอียดทุกขั้นตอน ใส่ใจคุณตั้งแต่วินาทีแรกที่ทราบแนวคิด ความต้องการของคุณเรื่องสระว่ายน้ำ จนถึงการให้บริการหลังการติดตั้ง อย่างต่อเนื่องทุกขบวนการ
แน่นอนค่ะ เพราะ J.D.Pools เป็นบริษัทสระว่ายน้ำหนึ่งเดียวในประเทศไทยที่ได้รับมาตรฐาน ไอ เอส โอ เก้าพัน โดดเด่นในด้านนวัตกรรม เราทั้งผลิต ติดตั้ง และดูแลคุณครบวงจร พร้อมมีศูนย์บริการครอบคลุมทั่วประเทศมากที่สุด และที่สำคัญ เราภูมิใจที่เป็นหนึ่งเดียวในการส่งออกสระว่ายน้ำจากประเทศไทยสู่ตลาดโลก J.D.pools เก่ง ครบวงจร ครบยังไงจึงทำให้ลูกค้าทั่วโลกมั่นใจ เราไปดูกัน
ที่นี่ J D.pools Factory and Training Center นอกจากเป็นโรงงานผลิตสระว่ายน้ำ เรามีศูนย์ฝึกอบรมและพัฒนาผลิตภัณฑ์สำหรับสร้างนวัตกรรมสระว่ายน้ำอย่างครบครัน และไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหน เมื่อคุณก้าวสู่ศูนย์บริการ J.D.pools คุณจะรู้สึกได้ทันทีว่าเราคือ One Stop Service ดูแล ใส่ใจ ตอบสนองความต้องการของคุณได้ครบทั้งระบบ
เจ ดี พูลส์ เราดูแลใส่ใจลูกค้าทุกขั้นตอน โดยเฉพาะด้านความพึงพอใจในสินค้าและบริการของเรา เพราะเสียงทุกเสียงของลูกค้ามีความหมาย มาพบกับลูกค้าตัวจริงกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะคุณป่าน
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ ก็อย่างประเทศอังกฤษอะนะคะเราคำนึงถึงความปลอดภัยของเด็กเป็นหลักนะคะแล้วก็สระที่ทาง
ค่ะ
Master Franchise แนะนำมาเนี่ยเป็นสระประเภท liner นะคะ
อือหือ
ซึ่งเขาก็แนะนำมาทุกแฟรนไชส์เลยแหละทั่วโลกไม่
ทั่วโลกเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะไม่ว่าจะเป็นที่จีนที่ตุรกีหรือที่ไหนอย่างเงี้ยค่ะก็คือจะแนะนำให้ใช้เป็นสระ
ค่ะ
liner เพราะว่าเป็นมีพื้นผิวสัมผัสที่เรียบอะนะคะไม่มีรอยคมดูแลรักษาง่ายค่ะ
ค่ะ ปลอดภัยใช่ไหมคะ
เจดีพูลมีมีผู้เชี่ยวชาญแล้วก็มีความเป็นมืออาชีพในการสร้างสระประเภทนี้นะคะทั้งมีการดูแลด้านการหลังการขายและการประกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีเจ้าหน้าที่คอยมาดูแลตลอดเวลา
ค่ะ ค่ะ จากประสบการณ์ที่พี่บุ๋มเนี่ยได้ไปว่ายน้ำในที่ต่างๆหลายๆที่จนมาถึงบ้านของพี่บุ๋มเองเนี่ยพี่บุ๋มมีการคัดกรองยังไงบ้างคะในการที่แบบเอ๊ะเราจะเอาบริษัทนี้ดีไหมหรือบริษัทไหนดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะดูจากอะไรคะพี่บุ๋ม
โอ้โฮ ต้องดูเยอะมากเลยอะนะคะ เพราะว่าเป็นสิ่งที่อยู่ติดกับบ้านเรา
ค่ะ
เป็นสิ่งที่เราต้องลงทุน
ค่ะ
และเป็นสิ่งที่คนในครอบครัวคนที่เรารักต้องใช้ ดังนั้นพี่ก็จะมีการคัดกรองเยอะมากนะคะ
ค่ะ
ด้วยนิสัยส่วนตัวแล้วเนี่ยจะดูว่าเขาทำงานเป็นยังไง
อืม
งานที่ผ่านๆมาเป็นยังไง
ค่ะ
เอ่อประสบการณ์
มีเช็คไหมคะมีเช็คไหม
อุ๊ย มี มีตรวจดูของงานเก่าเลยตามโรงแรมต่างๆ พี่ดูหมดเลยนะ
ค่ะ
ว่าเขามีงานใหญ่โปรเจกต์ใหญ่ขนาดไหน แล้วงานที่ทำไปเนี่ยทำออกมาดีขนาดไหน
อืม
แล้วก็รวมถึงแอบไปดูในแม้กระทั่งในอินเทอร์เน็ตมีเสียงบ่นของลูกค้าไหม
อ่า
ดูหลากหลายอย่างมาก แล้วก็แม้กระทั่งทดสอบการบริการโดยที่ไม่รู้ว่านี่คือดารา
ค่ะ
โทรไปเลยว่าเขาอะดูแลเราดีเหมือนคนทั่วๆไปหรือเปล่า เขาต้อนรับดีมากขั้นตอนการทำงานดีมากแล้วก็รวดเร็วด้วย นี่คือสิ่งที่เรารู้สึกว่าใช่เลยคือคำตอบกับบริษัทที่น่าเชื่อถือแล้วก็ไว้ใจได้ ประสบการณ์กว่า ยี่สิบ ปี
ค่ะ
ทำงานมีสาขาทั่วประเทศ มีทั้งต่างประเทศ
ค่ะ
แล้วก็รวมถึงทีมงานมืออาชีพ เขาอธิบายขั้นตอนทุกอย่างชัดเจนกว่าที่เราคิดไว้ตอนแรกซะอีก เลยรู้สึกว่า
ค่ะ
เจ ดี พูล คือคือคำตอบที่ใช่ที่สุดค่ะ
บางคนก็จะคิดว่ากระเบื้องเนี่ยมันสวยกว่า
อืม
หรูหรากว่าดูมีทันสมัยกว่าแต่ว่าในสิ่งที่พี่บุ๋มเลือกใช้เนี่ยมีข้อแตกต่างไหมคะว่าทำไมถึงเลือกใช้ตรงนี้
อืมอย่างแรกอย่าเพิ่งฟังบุ๋มเลย ดูเองเลยดีกว่า เนี่ยดูแทบไม่ออกว่าคือ liner หรือกระเบื้อง
ค่ะ
ดูหรูเหมือนกันดูสวยเหมือนกันดูไม่แตกต่างเลยค่ะแล้วการใช้ liner อย่างที่บอกก็คือถ้าเราเลือกแล้วเนี่ยมันขึ้นอยู่กับการตกแต่ง
ค่ะ
ดูสิพอเรามาใส่กับน้ำตกบ้างต้นไม้สวยๆบ้างมีพื้นไม้รอบข้าง
อา
liner ก็กลายเป็นสระว่ายน้ำที่หรูไม่แพ้ใครแต่พี่เน้นมากกว่านั้น liner ให้เรื่องของความปลอดภัย
ค่ะ
เรื่องของการใช้งานง่ายการทำความสะอาดเพราะเขาต้องอยู่คู่บ้านอยู่คู่กับเรา
ค่ะ
อีกนานเท่านานเลยล่ะค่ะ ที่สำคัญในระยะยาวไม่ต้องกลัวเรื่องของการบาดขา สิ่งนี้ต้องมาอยู่ที่บ้านอยู่กับลูกสาวเราลูกสาวเราต้องกระโดดเล่นแล้วถ้าเกิดกระเบื้องมาบาดขาเนี่ย
อืม
ใครจะรับผิดชอบได้
บริการหลังการขายของ J.D.pools เนี่ย พี่บุ๋มรู้สึกยังไงบ้างคะค่ะ
ถูกใจทุกอย่างไม่ว่าจะตอนที่ขอคำแนะนำเพราะว่า
เช่น ค่ะ
เราเองก็ไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องของวงการสระว่ายน้ำ
อา
เราก็จะไม่มีความรู้หรอกค่ะว่าสระว่ายน้ำจะต้องมีเอ่อ feature หรือ
อะไรยังไงบ้างใช่ไหมคะ
ส่วนประกอบอะไรยังไงบ้างทาง เจ ดี พูล เขาก็มาแนะนำบอกว่าตรงนี้มุมนี้
ค่ะ อะฮะ
ทำเป็นเอ่อจากุซี่ดีไหมทั้งๆที่นี่คืออยากอยากจะบอกว่านี่คือบ้านมือสองนะ
อา เหรอคะ
นี่คือบ้านมือสองแต่ทุกอย่างคือ เจ ดี พูล ดูแลทั้งหมดจนกระทั่งมันกลายเป็นแบบโอ้โห อัครคฤหาสน์อะไรสักอย่างหนึ่งขึ้นมาสำหรับพี่ได้อะค่ะ
ค่ะ
โดยที่เขาก็จะแนะนำเนี่ยมีจากุซี่ในส่วนนี้
อ่าตรงส่วนนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะแล้วที่สำคัญระบบหมุนเวียนโดยที่เราไม่ต้องไปดูแลอะไรมากมาย
ก็คือมาเช็ก
มีเครื่องกรองน้ำ
ค่ะ
นะคะทำให้น้ำเนี่ยกลายเป็นน้ำบริสุทธิ์ได้อย่างดีแล้วก็รวมถึงในอนาคตที่คุยกันอยู่เนี่ยจะมีตัวฝาปิดสระด้วยนะ
อืมเหรอคะ
มีฝาปิดสระกันพวกใบมงใบไม้ลงในสระด้วยอ่ะคือเขามีครบหมดเลยอ่ะ
โอ้โฮถือว่าเป็นข้อมูลที่ดีมากๆเลยค่ะสำหรับวันนี้ยังไงขอขอบคุณดรปนัดดาวงศ์ผู้ดีนะคะขอบคุณมากค่ะพี่บุ๋มขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะยินดีค่ะ
เพราะทุกรายละเอียดของคุณคือสิ่งที่เราต้องใส่ใจดูแล
J D.Pools ผู้นำนวัตกรรมสระว่ายน้ำสุขภาพระดับโลก